สวัสดีค่ะวันนี้เรากันอยู่กันที่บ้านดุงนะคะ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านของฉันเองนะคะนี่ก็คือหมู่บ้านนาขี้นาคนะคะนี่ ทางลาดยาง ไม่คิดไม่ฝันนึกว่า จะเป็นจริง <laughs> นี่ค่ะ อีกประมาณ ห้าโลเราก็เข้าหมู่บ้านนะนะคะ เข้าหมู่บ้านนาขี้นาคแต่ว่านี่ก็ยังไม่ถึงนะนี่ถึงน้ำบ่อน้ำประปาค่ะนี่ ค่ะ
ไม่
ฮะ
อะไร
อะไรเหรอ
เธอจะไม่เห็น
อะไรนะ
ถนน
เอาถนนบ้านสันถนนบ้านฉัน ถนนบ้านฉันเนี่ยนี่ เป็นไหนนี่ถนนบ้านฉันเองเด้อนี่เด้อ อ่ะ
วันนี้ต้องคอย
ข้างทางเป็น นี่ละค่ะเขาเจ้าสิปลูกมันปลูกอ้อย ประมาณนี้ละค่ะ โอเคเดี๋ยวเขา ไปในหมู่บ้านเขา จะสีรีวิวหมู่บ้านเขาอีกเทื่อนึงนะคะ การรีวิวหมู่บ้านนาขี้นาคนี่มัน เป็นอย่างที่ อลังการละหมู่บ้านขี้นาค อ่ะ นี่ครับเขากำลังเข้าเขตหมู่บ้านแล้วค่ะ หมู่บ้านนาขี้นาค แต่ว่ารุ่นรุ่นนี้มันโทรศัพท์นี่มันกันสั่นได้นะรัก นี่ค่ะ ถ่ายเรื่องรถด้วยค่ะมาอ่ากี่สั่นในจักหน่อยอ่ะช้าๆหน่อย ช้าๆนะคะ โอเคช้าๆหน่อยค่ะของหมู่บ้านนะคะ ไปค่ะไป อย่าถ่ายในรถเนี่ยด้วยค่ะมันอาจจะมีสั่นแน่จักหน่อย ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นาขี้นาด้วยค่ะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี บ้านนาขี้นาค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี บ้านนาขี้นาค่ะนี่ค่ะจุดตรวจนะคะ นี่ค่ะโอ้เขาเจ้ามีงานกินดองจ้า อ่ากินดองนี่ นี่นะคะ
เอฟซี
โอ้ เอฟ ซี ข่อยบ่จักอึด อ้าวเลี้ยวค่ะ เลี้ยวขวาเลยค่ะเขาบ้านยายนาแล้วค่ะ อ้าวเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา
เหลือง เอฟซี
อืม เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ผึ่งไม่ผึ่งไม่ผึ่ง นี่ค่ะแม่ผึ่งค่ะแม่เพื่อนค่ะแม่เพื่อนสาวค่ะ ค่ะ อ่านี่บ้านแม่ไรเด้อค่ะเด้อนี่บ้านแม่ไร อ่าเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้น่ะ มีเจ้าที่อยู่สองตัว นี่ค่ะ นี่ละค่ะบ้าน จุ๋มสาวบ้านนาพาเลาะค่ะนี่เด้อค่ะมาหอดแล้วค่ะพุ่นนะมีเสืองเสือผาอยู่โอ้ โอ้นี่ละค่ะ บ้านสาวจุ๋ม สาวจุ๋มบ้านนาพาเลาะนี่แหละค่ะ